10 แนวคิดสู่ความมั่งคั่งทางการเงิน โรเบิร์ต คิโยซากิ นักลงทุนชื่อดัง ผู้เชื่อว่าอยากรวยต้องลงทุน คนที่อยากรวยมักจะมีความคิดที่ว่าต้องออมเงินให้ได้เยอะๆ ใช้ชีวิตให้ประหยัดสุดๆ จึงจะประสบความสำเร็จ แต่จริงๆ แล้วไม่ใช่อย่างนั้น เพราะถ้าใครเคยศึกษาเรื่องการเงินและการลงทุน คงเคยเห็นหนังสือที่ชื่อว่า พ่อรวยสอนลูกของโรเบิร์ต คิโยซากิ เขากล่าวว่าแนวคิดดังกล่าวเป็นเรื่องที่ผิดโดยสิ้นเชิง โดยหนังสือเล่มนี้โรเบิร์ตนำประสบการณ์ที่พบเจอในชีวิตมาตกตะกอนเป็นความรู้ด้านการเงินส่วนบุคคลได้อย่างน่าสนใจ เขาเรียนรู้จากคนสองคน คนแรกคือพ่อจน พ่อแท้ๆที่มีอาชีพรับราชการ ส่วนอีกคนพ่อรวย เป็นพ่อของเพื่อนสนิทที่มีอาชีพเป็นนักธุรกิจร้อยล้าน ลาออกจากโรงเรียนตั้งแต่วัยมัธยม ซึ่งนี่คือจุดเริ่มต้นของการวางแผนทางการเงินของใครหลายๆคน กระทั่งมีฐานะมั่งคั่ง แนวคิดของโรเบิร์ต คิโยซากิ ที่จะเปลี่ยนมุมมองด้านการเงินของเราให้หลากหลายและสามารถวางแผนระยะยาวได้ง่ายขึ้นดังนี้ 1. อย่าเก็บเงินสดไว้กับตัว เงินสดมีมูลค่าไม่คงที่ สามารถเสียคุณค่าไปได้ในพริบตา จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องนำเงินไปลงทุน เพื่อให้มันงอกเงย แทนที่จะปล่อยทิ้งไว้ให้มูลค่าลดลง 2. ตั้งเป้ามีทรัพย์สินหลากหลายทาง เมื่อธุรกิจของเรากำลังไปได้ดี ก็ควรเริ่มกระจายรายได้และขยายสู่การลงทุนที่แตกต่าง วิธีนี้จะช่วยให้ขยายธุรกิจและเพิ่มกระแสเงินสดของเราได้ 3. ออกแบบแผนที่แม้กระทั่งนอนหลับยังได้เงิน ตรวจสอบให้แน่ใจว่าระบบที่ใช้สามารถดำเนินต่อไปได้ โดยที่เราไม่ต้องมีส่วนร่วมหรือคอยดูแลตลอดเวลา เพราะธุรกิจควรจะทำเงินให้เราได้ แม้แต่ขณะที่เราหลับ 4. ใส่ใจจนกว่าจะสำเร็จ การที่ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ดีกว่าการเป็นคนธรรมดาในหลายๆ เรื่อง อย่างเรื่องการลงทุน เราก็ควรจะศึกษาให้ดีเสียก่อน ถ้าเราเชี่ยวชาญแล้วก็จะรู้วิธีเพื่อไปสู่ความสำเร็จได้ไม่ยาก 5. ยิ่งให้มากเท่าไหร่ ยิ่งได้รับมากเท่านั้น การลงทุนก็เช่นเดียวกับการให้ แม้เราจะไม่ได้ผลตอบแทนในทันที แต่มันจะสั่งสมและสร้างมูลค่าให้เราได้ในอนาคต แต่ถ้ามันไม่เป็นอย่างนั้น ก็ต้องกลับมาตั้งคำถามแล้วว่า สิ่งที่เราลงทุนไปนั้น คุ้มค่ากับเวลาและพลังงานที่เสียไปหรือไม่ 6. รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ มีเวลามากมายในหนึ่งวัน เราควรลำดับความสำคัญให้ได้ว่า ต้องทุ่มเวลาให้กับสิ่งไหน ถึงจะได้รับผลตอบแทนมากที่สุด นั่นจะทำให้เราเกษียณจากวัยทำงานได้ก่อนกำหนด 7. ปรับเปลี่ยนวิธีคิด มุมมองเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ การเลือกทำสิ่งที่ดีที่สุดในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด จะช่วยให้เราจัดการกับปัญหาได้ทุกรูปแบบ 8. ความลำบากจะนำมาซึ่งโอกาสใหม่ สถานการณ์ที่ยากลำบากจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น อยู่ที่เราจะมองว่าอุปสรรคคือสิ่งที่กีดขวาง หรือมีไว้ให้เราก้าวข้าม จงเรียนรู้ที่จะเต้นกลางสายฝน ในทุกเหตุการณ์เลวร้ายมีเรื่องดีๆซ่อนอยู่เสมอ 9. อย่ากลัวการสูญเสีย คนประสบความสำเร็จที่เราเห็นล้วนล้มเหลวกันมาก่อน เฮนรี่ ฟอร์ด ในวงเล็บผู้ก่อตั้งบริษัทฟอร์ดมอเตอร์ วงเล็บปิด โดนจับ 5 ครั้ง สตีฟ จ็อบส์ ผู้ก่อตั้งแอปเปิลถูกคณะกรรมการบริหารไล่ออก ถึงโรงเรียนจะสอนว่าความล้มเหลวเป็นเรื่องที่แย่ แต่เชื่อเถอะว่าเราต้องเอาชนะความกลัวที่จะล้มเหลว เพื่อไปสู่ความสำเร็จ 10 ประสบการณ์ทำให้คุณฉลาดขึ้น ชีวิตคือบทเรียน มันสามารถขึ้นขึ้นลงลงได้ตลอดเวลา ลองนำทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิตทั้งดีและไม่ดีมาเรียนรู้ คิดเสียว่าความล้มเหลวในปัจจุบัน จะทำให้เราพร้อมสำหรับความสำเร็จในอนาคต การที่เราจะประสบความสำเร็จด้านการเงิน อาจฟังดูเป็นเรื่องยาก แต่เชื่อเถอะว่าหากทุกคนลองปรับเปลี่ยนวิธีคิด สร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองนำประสบการณ์ที่เจอมาเป็นแรงผลักดัน และลองนำ10แนวคิดของโรเบิร์ต คิโยซากิ ไปปรับใช้จะทำให้การวางแผนทางการเงินง่ายขึ้น และไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปค่ะ